วันนี้ใครที่ประสบปัญหานะครับ เกี่ยวกับการใช้เครื่องซักผ้า การซักผ้าซักไปแล้วแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แช่ไปยังไงก็ไม่หอม วันนี้เรามี วิธีแนะนำกันนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงตัวรุ่นใหม่ นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ผมจะ เอามารีวิววันนี้ก็จะเป็นตัว 15 กิโลนะครับ 15 กิโลตัวนี้ เรามีวิธีแก้ไขแบบง่ายๆนะครับสำหรับรุ่นใหม่แก้ไข แต่ถ้าใครที่ใช้รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ไม่มีโปรแกรมตัว นี้นะครับ ตัวที่จะแนะนำนี้ก็สามารถแก้ไขได้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าจะทำยังไงบ้างและโปรแกรมอะไร สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง san หลงเน็ตกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็น คลิปอีกคลิปหนึ่งที่มีสาระและมีประโยชน์นะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมกันอีกแล้ว วันนี้ใครที่ประสบปัญหานะครับ เกี่ยวกับการใช้เครื่องซักผ้า การซักผ้าซักไปแล้วแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ แช่ไปยังไงก็ไม่หอม วันนี้เรามี วิธีแนะนำกันนะครับสำหรับเครื่องซักผ้าซัมซุงตัวรุ่นใหม่ นะครับ ตัวนี้ ตัวที่ผมจะ เอามารีวิววันนี้ก็จะเป็นตัว 15 กิโลนะครับ 15 กิโลตัวนี้ เรามีวิธีแก้ไขแบบง่ายๆนะครับสำหรับรุ่นใหม่แก้ไข แต่ถ้าใครที่ใช้รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ไม่มีโปรแกรมตัว นี้นะครับ ตัวที่จะแนะนำนี้ก็สามารถแก้ไขได้ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับว่าจะทำยังไงบ้างและโปรแกรมอะไร ตัวนี้เลยนะครับ วันนี้ตัวโปรแกรมที่พูดเมื่อกี้ก็คือจะเป็นตัวโปรแกรมตัวนี้เลย ตัว จะเห็นกันหรือเปล่าครับ ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่านะครับ ในกล้อง Deep Softener นะครับ ตัว Deep Softener ตัวนี้โปรแกรมแช่ผ้านุ่มพิเศษนะครับ ตัวนี้นะครับในเครื่องซักผ้าซัมซุงตัวรุ่นใหม่ ตัวนี้ก็จะมีมาให้ ก็สามารถกดได้เลยนะครับ ตอนซักนะครับ เครื่องซักผ้าก็จะ ทำการแช่ผ้าของเรานะครับ กับน้ำยาปรับผ้านุ่ม 16-24 นาทีนะครับ หลังจากการล้างน้ำครั้งสุดท้าย เพราะฉะนั้นจะทำให้ ผ้าที่เรา ใช้ซักไปนะครับ มันก็จะสะอาดและก็หอม แต่ลูกค้าบางคนไม่ได้ใช้โปรแกรมนี้บางทีเครื่อง เสื้อผ้าที่เรา ซักไปนะครับ หรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มที่เราใส่ไปตอนแรกพร้อมกับผงซักฟอกมันอาจจะเข้าไป กินกันหมด โดยที่ว่า มันไม่หอมและจะเป็นปัญหาของคุณลูกค้าในการซักผ้าว่าทำไม เครื่องซักผ้าของเราถึงซักแล้วไม่หอม ยังไงใครที่ใช้เครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ ของซัมซุงตัวรุ่นใหม่ ก็ให้กดตัว Deep Softener ตัวนี้ไว้นะครับ เพราะฉะนั้นจะทำให้การซักเสื้อผ้าทำให้มันหอมขึ้นนะครับ ติดเสื้อผ้าเดินไปไหนก็อาจจะ ถูกใจทุกๆคนนะในบ้านนะครับ แล้วก็สำหรับรุ่นเก่า คนที่ใช้เครื่องซักผ้าตัวรุ่นอื่นที่ ไม่มีโปรแกรม Deep Softener ตัวนี้นะครับ จะทำยังไง ก็มีวิธีแก้วิธีสอนนะครับ ก็ถ้าเป็นรุ่นเก่านะครับหรือรุ่นเดิมรุ่นไหนก็ตามที่ไม่มีตัวDeep Softener นะครับ ก็ยังไงก็ วิธีก็คือนะครับ ตอนที่เครื่องล้างเสื้อผ้าล้างผ้า ครั้งที่สอง น้ำล้างหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ล้างน้ำครั้งที่สองเครื่องซักล้างน้ำครั้งที่สองเครื่องจะหยุดรอให้เติมน้ำยาปรับผ้านุ่มสักครู่หนึ่งนะครับ แต่ก็ต้อง มาเช็คนิดนึงนะมาเช็คดูนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยสังเกตก็ลองสังเกตดูเครื่องจะหยุดรอให้เรามาเติมนิดนึงเราไปเติมช่วงนั้นก็ได้สำหรับ คนที่ใช้เครื่องที่ ไม่มี โปรแกรม Deep Softener นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Samsung ตัวรุ่นใหม่นะครับมันก็จะมีให้ เป็นการแก้ปัญหาง่ายๆนะครับก็เติมตอนล้างน้ำครั้งที่2ครับก็เติมตอนล้างน้ำครั้งที่2หรือครั้งสุดท้ายนั่นแหละครับ เติม จะได้เติมไปน้ำยาปรับผ้านุ่มก็จะได้หอมๆติดเสื้อผ้านะครับก็วิธีแก้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้หรือดูแล้วมีประโยชน์ยังไง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับรับประกันได้เลยว่าช่องนี้ตอบทุกคอมเมนต์นะครับอ่านทุกคอมเมนต์และตอบทุกคอมเมนต์กันเลยยังไงก็ฝากช่องกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ